อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruSa อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะเน้น จุดเด่นนะคะ หรือจุดสนใจให้มีขนาดใหญ่ชัดเจนค่ะ โดยที่เรากลับมาดูหัวข้อของเรานะคะ หัวข้อของเราในวันนี้คือโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน โต๊ะเรียนออนไลน์ของฉันนะคะคำว่าออนไลน์แปลว่าเราเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ไปโรงเรียน ดังนั้นก็คือโต๊ะเรียนของนักเรียนในปัจจุบันนี้นั่นแหละนะคะว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โดยที่จุดเด่นนะคะจะต้องมีขนาดใหญ่ชัดเจน เน้นตรงนี้นะคะ โต๊ะเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ จุดเด่นก็ควรที่จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ เช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือว่าโทรศัพท์ เราลองมาดูตัวอย่างโต๊ะเรียนออนไลน์นะคะ โต๊ะเรียนออนไลน์ของตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ คือสไตล์ที่เรียบง่ายนะคะ จะเน้นโทนสีขาวดำเป็นต้นนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะมีการตกแต่งบางคนก็มีโคมไฟอยู่บนโต๊ะนะคะ มีนาฬิกา มีสมุดวางไว้เป็นต้นค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ดูแล้วเรียบง่ายใช้โทนสีชมพูฟ้าเขียวนะคะ มีตุ๊กตาหมี มีโคมไฟ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีคอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะวาดฝันว่าโต๊ะเรียนออนไลน์ของตนเองนั้นอยากให้เป็นแบบอลังการงานสร้างเหมือนกับอยู่ในปราสาทอยู่ในวิมานนะคะ ก็ได้ หรือบางคนนะคะอาจจะวาดฝันว่าโต๊ะเรียนออนไลน์ของตนเองนั้นจะต้องเป็นสไตล์ที่เป็นการ์ตูนนะคะ มีการ์ตูนที่ชื่นชอบอยู่ในห้องนะคะ มีการใช้โทนสีฉูดฉาด สีสันสดใสก็ได้ บางคนนะคะอาจจะชอบการเรียนออนไลน์โดยที่มีต้นไม้อยู่รอบๆ ก็เลยเอากระถางต้นไม้มาวางไว้ใกล้ๆโต๊ะตกแต่งด้วยต้นไม้เต็มไปหมดก็ได้นะคะ บางคนนะคะก็จะเป็นสไตล์ผู้หญิงหน่อยนะคะ ก็จะจัดโต๊ะเรียนออนไลน์ของเขานะคะ แบบโทนสีชมพูสวยงามนะคะ แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้โต๊ะเรียนออนไลน์ของฉันเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโต๊ะในปัจจุบันเท่านั้น นักเรียนสามารถที่จะจินตนาการนะคะ แล้วก็ต่อเติมนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนสามารถที่จะเสกโต๊ะเรียนของตนเองให้มันอลังการสวยงามได้ตามปลายปากกาที่นักเรียนอยากจะวาดได้เลยนะคะ อยากให้เป็นแบบไหนสามารถสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าจุดเด่นนั้นจะต้องมีขนาดใหญ่ชัดเจนด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างคุณครูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาวาดจุดเด่นกันก่อน จุดเด่นวันนี้นะคะ เราได้หัวข้อ โต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน ดังนั้นนะคะ จุดเด่นก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ เช่นคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad หรือนักเรียนสามารถที่จะจินตนาการนะคะ เองได้เลย ว่าอยากให้มันเป็นรูปแบบไหนนะคะ อยากจะให้สวยงามหรูหราจอใหญ่อลังการแบบไหนก็ได้เลยนะคะ จุดเด่นให้มีขนาดประมาณกำปั้นนะคะ อ่ะเราก็จะเริ่มนะคะวาดรูปจุดเด่นก่อนนะคะ ของคุณครูก็จะขอเป็นคอมพิวเตอร์ละกันนะคะ เป็นโน้ตบุ๊ก อ่ะอย่าลืมนะคะว่าจุดเด่นนั้นมีขนาดใหญ่ประมาณกำปั้นนะคะ แล้วก็พยายามวางไว้ให้อยู่ประมาณตรงกลางนะคะ อ่ะค่อยๆล่างนะคะ คอมพิวเตอร์จะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีหน้าจอส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเส้นเฉียงนะคะ เฉียงเข้าหาคอมพิวเตอร์กับเฉียงออกนะคะ ประกอบกัน จากนั้นนะคะเราก็จะสร้างความหนาให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา เห็นไหมคะว่าจุดเด่นนั้นมีขนาดใหญ่ชัดเจนนะคะ วัดได้จากเราเอามือทาบก็ได้ จากนั้นนะคะก็เขียนนะคะ วาดรูปจอหน้าจอลงไปนะคะ เมื่อมีหน้าจอนะคะ แล้วก็น่าจะมี แป้นพิมพ์นะคะเดี๋ยวขอวาดกล้องก่อน ต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์นะคะ นักเรียนไม่ต้องทำให้ครบนะคะ เอาแค่คร่าวๆพอ เพราะถ้าครบเนี่ยมันน่าจะต้องซอยเยอะมาก เอาแค่คร่าวๆนะคะ เราจะได้ระบายสีได้ง่าย มีแป้นพิมพ์อันใหญ่นะคะ แล้วก็มีแป้นพิมพ์ตัวอักษร ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เอาแค่คร่าวๆ ให้เราพอรู้ว่าอันนี้คือคอมพิวเตอร์หรือคือโน้ตบุ๊ก เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเมาส์ด้วยคุณครูใช้เมาส์นะคะ เมาส์คุณครูมีสายยังโบราณอยู่ บางคนอาจจะใช้เมาส์แบบบลูทูธก็ได้ไม่มีสาย เมาส์ก็สามารถออกแบบหน้าตาของเมาส์ได้นะคะ จะเป็นหน้าตาตัวละครตัวการ์ตูนก็ได้หมดเลย คอมพิวเตอร์ของนักเรียนก็อาจจะตกแต่งสีสันลวดลายได้หมดเลยนะคะ บนโต๊ะครูนะคะ ขอมโนนะคะ จริงๆไม่มีหรอกนะคะ อยากเพิ่มต้นไม้นะคะ จะได้ดูเป็นสไตล์มินิมอลดูแล้วสดชื่นนะคะ ก็จะวาดต้นกระบองเพชรเพิ่มขึ้นมาค่ะ ดูแล้ว ดูน่ารักขึ้นนะคะ ตกแต่ง จากนั้นนะคะเราก็วาดอุปกรณ์บนโต๊ะนะคะ ที่ใช้ในการเรียน เช่น หนังสือเรียนนะคะ สมุด ถ้าเป็นวิชานี้ก็อาจจะเป็น กระดานวาดรูปนะคะ หรือว่าเป็นสมุดวาดเขียนก็ได้ แล้วก็พวกสีนะคะ ดินสอยางลบ ไม้บรรทัด เป็นต้นนะคะ ที่ใช้ในการเรียนวิชานี้ หรือจะเป็นวิชาอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นวิชาคณิตก็ได้ ถ้าเป็นวิชาคณิตก็อาจจะมีแบบฝึกหัดคณิตนะคะ หรือว่าเป็นสมุด คุณครูก็ตกแต่งด้วยดินสอนะคะ เพิ่ม แล้วก็ยางลบนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะเพิ่มสีนะคะ สีที่เป็นดินสอไม้เป็นแท่งๆ เพราะวันนี้เราใช้ดินสอไม้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ พยายามอย่าลอกคุณครู แล้วก็พยายามคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ของบนโต๊ะเนี่ยจะมีตุ๊กตาหมีก็ได้นะคะ แล้วแต่ ไปนะคะคุณครูก็จะวาดโคมไฟนะคะ ด้านซ้าย จริงๆมีไหมจริงๆก็ไม่มีหรอกนะคะ แต่ว่าตกแต่ง เห็นแล้วมันน่ารักดีนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูดูจากคลิปนะคะ ถ้าโต๊ะทำงานของเรามีโคมไฟด้วย ก็จะทำให้ดูสวยงามดูแล้ว น่าทำงานมากขึ้นนะคะ โคมไฟก็วาดให้ละเอียดนะคะ มีปุ่มกด มีความโค้ง มีลวดลาย มีหลอดไฟ เป็นต้น เส้นไหนที่ไม่ใช้นะคะ นักเรียนก็พยายามลบออก เวลาร่างภาพก็ร่างให้เบาๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะวาดเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันว่างๆนะคะ คุณครูจะขอวาดเป็นถ้วยกาแฟแล้วกันนะคะ มีถ้วยกาแฟวางอยู่ด้านขวามือ เพราะว่าขวามือของคุณครูดูแล้ว ดูแล้วมันโล่งเกินไปนิดนึงนะคะ ก็จะทำการเติมถ้วยกาแฟลงไปนะคะ หรือว่าจะเป็นถ้วยโกโก้ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ มีไอ้น้ำด้วย ไอ้น้ำก็ใช้สองเส้นนะคะ เพราะว่าจะได้ระบายสีได้ง่าย มีหูหิ้วนะคะ น่าจะเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะเราก็จะวาดโต๊ะนะคะ นักเรียนลองสังเกตโต๊ะคุณครูนะคะ โต๊ะคุณครูเนี่ยจะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์เลยก็คือเป็นเส้นเฉียงลงมานะคะ พยายามอย่าทำเป็นเส้นตรงขีดตรงลงมาแบบนี้ไม่เอานะคะ เราจะต้องเฉียงนิดนึงนะคะ เหมือนกับเป็น โต๊ะจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการวาดตกแต่งหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือไอคอนต่างๆที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ อนุญาตนะคะ ให้วาดเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราค่อยใช้สีเนี่ยป้ายๆเอานะคะ เอาแค่พอเป็นสัญลักษณ์พอไม่ต้องละเอียดมากนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถที่จะตกแต่งพื้นหลังของหน้าจอของเราได้นะคะ ได้อย่างอิสระเลยอยากให้เป็นรูปไหนนักเรียนวาดได้เลยนะคะ ของคุณครูก็จะเป็นรูปเจ้าเหมียวนะคะในธีมคริสต์มาสใส่หมวกคริสต์มาส เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเจ้ เหมียวคุณครูหน้าตาเป็นแบบไหน เสร็จแล้วนะคะหน้าจอของเราต่อไปนะคะก็จะเป็นเส้นพื้นนะคะก็คือระหว่างผนังนะคะเป็นเส้นที่กั้นระหว่างผนังกับพื้นด้านล่างห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ จะได้มีผนังแล้วก็พื้นแบ่งชัดเจนนะคะต่อไปก็คือหน้าต่างนะคะ หน้าต่าง ออกแบบได้เองนะคะจะเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมจะเป็นหน้าต่างรูปวงกลมได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องลอกคุณครูนะคะและในหน้าต่างนักเรียนสามารถที่จะตกแต่งได้เช่นมองออกไปเจอ ภูเขานะคะมองออกไปเจอตึกมองออกไปเจอต้นไม้เจอสวนดอกไม้นะคะก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูของคุณครูนะคะว่าคุณครูจะตกแต่งเป็นรูปอะไรบ้าง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าต่างทั้งสองบานนะคะต่อไปคุณครูจะขอเพิ่มกรอบรูปตรงกลางนะคะเพราะเนื่องจากมันว่างไปนิดนึงนะคะเราก็จะทำการเติมเพื่อให้ภาพนั้นดูแล้วเกิดความสมดุลนะคะ เติมรูปภาพนะคะกรอบรูปเล็กๆลงไปตรงกลางให้พอดีนะคะจะได้ดูแล้วสมดุลนะคะ เป็นรูปอะไรดีเอ่ย เป็นรูปภูเขาแล้วกันนะคะง่ายๆรูปภูเขากับรูปพระอาทิตย์รูปทิวทัศน์นั่นเอง เติมก้อนเมฆนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมพระอาทิตย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรอบรูป แบบแขวนนะคะ และเราสามารถที่จะตกแต่งนะคะ ผนังได้ด้วยนะคะครูจะขอเพิ่มเส้นขอบนิดหน่อยนะคะสำหรับขอบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลงานการร่างภาพโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน แล้วโต๊ะเรียนของนักเรียนล่ะคะ อยากให้เป็นแบบไหน นักเรียนสามารถที่จะออกแบบแล้วก็วาดลงไปได้เลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ เราจะใช้เวลาปฏิบัติกิจกรรมกันทั้งหมด สอง ชั่วโมง และสำหรับวันนี้เป็นชั่วโมงที่หนึ่ง ในกิจกรรมโต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน โดยให้นักเรียนวาดภาพในหัวข้อ โต๊ะเรียนออนไลน์ของฉัน โดยใช้หลักในการจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีจุดเด่นค่ะ และเน้นจุดเด่นจะต้องมีขนาดใหญ่ชัดเจน วันนี้นะคะเราจะร่างภาพส่งเท่านั้น และนักเรียนสามารถศึกษาวิธีการออกแบบงานนี้ได้จากคลิปที่ครูให้ได้เลยค่ะ งานชิ้นนี้นะคะเราจะทำลงในสมุดวาดเขียน นักเรียนพยายามอย่าลอกเลียนแบบครูนะคะ สามารถดูตัวอย่างของคุณครูแล้วเอาไปพัฒนาแก้ไข ดัดแปลงได้
จบไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาศิลปะในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ